ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนจำคุก1 ปี 7 เดือน ณวัฒน์ ในคดีมาตรา 112 จากการปราศรัยม็อบ 13 กุมภาปี 64 ทำให้แอมณวัฒน์ต้องเข้าเรือนจำทันที รอศาลฎีกาสั่งคำร้องขอประกัน เพิ่มผู้ต้องขังทางการเมืองเป็นรายที่ 34 คดีนี้ถือเป็นคดีแรกแล้วก็คดีเดียวที่ศาลมีคำพิพากษาแล้ว ซึ่งในจำนวนมาตรา 112 ทั้งหมด แอมณวัฒน์ถูกดำเนินคดีทั้งหมด 6 คดี ชี้ว่าเป็นการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ร้ายแรงต่อพระมหากษัตริย์ จึงพิพากษายืนไม่รอลงอาญา และไม่ให้ประกันตัวเนื่องจากมีความน่าจะเป็นไปได้ว่าน่าจะมีการหลบหนี ในวันที่ 12 ธันวาคมบูมจิรวัฒน์พ่อค้าออนไลน์ผู้ต้องขังในคดีมาตรา 112 ได้รับการปล่อยตัวหลังจากที่ต้องถูกคุมขังมานานถึง 371 วัน ได้รับการปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพในเวลา 20:42 นาทีหลังจากถูกเบิกตัวไปติดกำไล EM ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ เขาถูกคุมขังมาตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2566 หลังจากศาลอาญากรุงเทพใต้พิพากษาว่ามีความผิดในคดีที่เขาถูกกล่าวหาว่ามีการแชร์โพสต์จาก Facebook ทั้งหมด 3 โพสต์ในช่วงปี 64 โดยศาลตัดสินกระทงละ 3 ปี รวม 3 กระทงทั้งหมดจำคุก 9 ปี แต่เนื่องจากให้การเป็นประโยชน์จึงลดให้เหลือ 6 ปีไม่รอลงอาญา หลังจากถูกจำคุกมาปีกว่า ได้รับการปล่อยตัวในวันนี้ ต้องติดกำไล EM และอยู่ภายใต้เงื่อนไขของศาล โดยมีครอบครัว แฟน และลูกสาวของบูมจิรวัฒน์มารอรับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความตื้นตันใจเนื่องจากไม่ได้พบหน้ากันมาอย่างยาวนาน นอกจากนั้นมีการอัปเดตข่าวโดยรวมจากศูนย์ทนายความว่า วันนี้ศาลอุทธรณ์ได้ยกคำร้องการขอประกันตัวอีก 4 ราย 4 คดี ในมาตรา 112 ของวีรภาพ และคดีของประวิตร ไพฑูรย์ และสุขสันต์ โดยสรุปว่าเกรงว่าจำเลยนั้นจะหลบหนีและไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม ทางศูนย์ทนายได้ขอประกันตัวไปทั้งหมด 14 คน ศาลทยอยยกคำร้องไปแล้ว 9 คน อนุญาตให้ประกันตัว 1 คน แต่ในส่วนของทนายอานนท์นำพา แดงชินจัง คเชน แล้วก็ขจรศักดิ์ อรรถสิทธิ์ ก็ยังคงต้องรอผลการขอประกันตัวต่อไป